ห้า สิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโชคดีค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนโชคดีแล้วก็ Kru Sunrise มาให้เคล็ดลับค่ะ โชคดีเกิดจากการที่คุณข้อที่หนึ่งค่ะ รู้คุณค่าของตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณเองยังด่าตัวเองยังโกรธตัวเองยังโทษตัวเองยังไม่ให้อภัยตัวเองแล้วก็เมื่อนั้นคุณลดคุณค่าในตัวคุณพลังงานคุณลดลง สิ่งต่างๆดีๆจะเข้ามาดึงดูดหาเราไม่ได้เลย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังแบบนั้นกับตัวเองไม่ว่าคุณคิดทำอะไร มันก็สำเร็จได้ยาก ดังนั้นเนี่ยจะต้องรู้คุณค่าตัวเองก่อนด้วยการเห็นข้อดีของตัวเองว่าเรามีข้อดีอะไรบ้าง คนเรามีดีมีเสียปะปนกันไปเนาะไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเพิ่มพูนสิ่งที่เราดี และเราจะแก้ไขสิ่งที่เราเป็นข้อผิดพลาดทำวันละนิดก็ยังดีอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ สิ่งที่สองค่ะ คุณต้องหัดชื่นชมตัวเองบ้างนะคะ คุณชื่นชมตัวเองครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ การชื่นชมเนี่ยอาจจะชื่นชมอวยพรให้กับตัวเราเอง ยกตัวอย่างเช่น ตอนเช้าหน้ากระจก โอ๊ย ฉันรู้สึกดีจังเลย วันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้จะเป็นวันที่ดีของฉันแน่เลย ฉลองให้กับความสำเร็จของฉัน น้ำเปล่านะคะ ดีที่สุดเลย ให้ร่างกายตัวเอง เวลาเติมน้ำให้ตัวเองพูดเลยค่ะ ฉันให้สุขภาพนี้แข็งแรง ครูชอบใช้อย่างนี้ประจำเลยค่ะ เวลาเติมน้ำเปล่าลงไปในร่างกายครูจะบอกว่านี่คือน้ำแห่งความรักที่ครูมอบให้กับร่างกายและจิตวิญญาณของครู นี่คือการชื่นชมตัวเองว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยค่ะ สิ่งที่สามนะคะที่ครูชอบใช้ประจำเลยนะ คือการเห็นข้อดีของคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นหลักฐานที่กำลังบอกว่าเราจะเป็นได้เหมือนเขา เราต้องหัดชื่นชมยินดีผู้อื่นด้วย คุณจะกลายเป็นคนโชคดี กลับกันนะคะ นี่คือฝั่งตรงข้ามเลย ถ้าคุณรู้สึกอิจฉาริษยา คุณจะไม่มีวันได้สิ่งนั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกชื่นชมยินดี และรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นหลักฐานว่าคุณก็สามารถเป็นได้ทำได้ เนี่ยคุณจะได้พลังและคุณจะกลายเป็นคนโชคดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ที่คุณต้องทำนะ คือการสำนึกรู้คุณค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดี คุณต้องกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณกับทุกอย่าง ร่างกายของคุณที่ยังทำงานเพื่อคุณทุกอวัยวะเลย หน้าที่การงานของคุณ ธุรกิจของคุณ แฟนของคุณ ลูกของคุณ พ่อแม่ของคุณ ขอบคุณให้บ่อย ขอบคุณทั้งวันเลยค่ะ นึกได้ก็ขอบคุณ ขอบคุณรถที่คุณขับ ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ทั้งที่มีอยู่ แล้วก็ทั้งที่กำลังจะมาในอนาคต รวมถึงขอบคุณที่ปัจจุบันเรายังอยู่ด้วยกันจนได้ฟังคลิปนี้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ คือการขอโทษและให้อภัยค่ะ ไม่ใช่แค่การสำนึกรู้คุณเท่านั้น คุณจึงจะกลายเป็นคนโชคดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีข้อผิดพลาดเนี่ย เราจะต้องรู้จักขอโทษและก็ให้อภัยปล่อยวางออกไปด้วยค่ะ คุณเองเป็นใช่ไหมที่โทษตัวเองอยู่ โกรธตัวเองอยู่ และไม่เคยคิดจะให้อภัยตัวเองเลย เวลาคนอื่นขอโทษเรา เรายังยกโทษเลย แล้วทำไมตัวเรา เราไม่ยกโทษให้ตัวเราเองด้วยล่ะ ดังนั้นเนี่ย การยกโทษตัวเอง การขอโทษตัวเองด้วย มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนโชคดี ตามกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ และกฎแห่งการเชื่อมโยงกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อมโยงตัวคุณภายในตัวคุณ ตัวคุณจะสร้างพลัง มหาศาลที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ และถ้าเกิดคุณอยากเรียนรู้กฎที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานความรักความสุขหรือสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคม Kru Sunrise ทำคอร์สพิเศษไว้ชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลก คุณขอฟรีที่ แอท Kru Sunrise หกเก้าหกเก้า นะคะครูขอให้พวกเราที่ได้ดูคลิปนี้โชคดีมีความสุขกันที่นี่มัลดีฟส์ค่ะ
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่